สวัสดีครับวันนี้ ช่องรถไฟไทยเรา พามาชมการทำงาน ของรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของมีอะไร ตามไปชมนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ เราจะพาเพื่อนๆขึ้นไป ด้านบน เราอยู่กันที่ อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ด นะครับมาเช็คหมุดแป๊บนึง จะพา ท่านผู้ชมไปชมด้านบนกัน ครับ ที่เท พื้นเสร็จแล้ว เราขึ้นไปเช็คด้านบน ด้วย จี พี เอส จะพาขึ้นไปชมครับ รอสักครู่ รอเช็คระดับ หมุด ให้แน่นอนก่อน รอสัญญาณ จี พี เอส จะพาไปชมด้านบน นะครับท่านผู้ชม สัก สักสองสามเพีย เราจะขึ้นไปด้าน เบอร์สี่สองนะครับ เราอยู่ที่ อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ดนะครับ เสาสี่สิบสองต้น เทพื้นแล้วนะครับเราก็ขึ้นไปเก็บ ก็เลย ได้ภาพมาให้ท่านผู้ชมได้ชม ขึ้นเช็คหมดครับ เสาสี่สิบสองต้นเราต้องขึ้นไปเช็คพื้นด้านบน ทุก อาร์ บี นะครับที่มีสะพานยกระดับแบบนี้เราต้องขึ้นไปเก็บ ก็เลยได้มีคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน อีกหลายอย่างนะครับในการ สร้างทางรถไฟ ตามมาชมนะครับ มาแล้วครับมา ช่างนายมาเช็คอะไรอ่ะ มาเช็คตัวเดียวกันป่ะ ที่เราไปเช็คหมุดกันมานะครับ ก็ขึ้นมาทำงาน ได้สักเก้าสิบเมตรนะครับเทไปแล้ว อาร์ บี หนึ่ง สี่เจ็ด เสาสี่สิบสองต้น ท่านผู้ชมอยากชม ช่วงที่เทแล้วกำลังเท เราต้อง ต้องเช็คแบบนี้ทุกสะพานที่ที่มีสะพานยกระดับรถไฟ นะครับแต่ อาร์ บี หนึ่งหนึ่งแปดไปจนถึง หนึ่งห้าเก้านะครับ เช็คจุดละ ห้าเมตร ช่วงที่เทเสร็จ ครับเราไปเช็คกันเช็คหมุดแล้วก็ขึ้นมาทำงาน ตรงนี้ช่างแอร์ไม่ใช่เหรอ แล้วก็เปลี่ยนแล้ว
ผมได้ทำแค่สองสแปนนะ
แผ่นที่สามเนี่ยใช่ไหม ที่สามที่สี่แล้วเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่
สี่ กำลังเทส เทสแลบเทสแลบ ท่านผู้ชมนะครับ อยากจะชมด้านบนนะครับ ผมเก็บภาพ ช่างก็ไปเช็ค ที่เทเมื่อวานเนี่ย กำลังขัดพื้นกันอยู่ครับ ก็ เราต้องขึ้นมาเช็ค อาร์ บี ก็มี คลิปใหม่ครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน จากโครงการ รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงของ เช็ค เช็คสแปน เนี่ยครับพื้นที่ รอการลงหิน ลงหินลง วางหมอนวางรางนะครับ ครับก็มี รางน้ำ แล้วก็มีการตก พามา ชมวิวทิวทัศน์แล้วก็ด้าน บน สะพานรถไฟนะครับที่เทเสร็จแล้ว ใช้เวลาครับ ท่านผู้ชม เราก็ได้มีโอกาสบันทึกคลิป ให้ เพื่อนได้ชมกัน ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ให้กำลังใจ งานก็เยอะขึ้น เป็นงาน เช็ค เซอร์เวย์ปันเป็นงานเก็บ สะพาน ทุกจุดห้าเมตรห้าเมตร นี่การทำงาน รางน้ำ นี่ไม่ค่อยร้อนนะครับท่านผู้ชมนี่สบายสบาย ถ้าเราร้อนก็เอาเรื่องอยู่ งาน ด้านบน อุโมงค์แม่กานะครับ เห็นอยู่ประมาณสักเท่าไหร่แปดร้อยเมตร ช่วง อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ดมันอยู่ที่ บ้านชนแดน ของ ลำปาง เราเก็บได้เก็บได้ประมาณสัก เก้า สามสามเก้าสักเก้าร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ที่ไปพะเยาอีกรอเก็บงานเสร็จ เป็นรางน้ำ สองสาม ใกล้เสร็จแล้วนะครับแล้วไปเจอกัน คลิปต่อไปนะครับโชคดีมีชัยสวัสดีครับ